แหล่งที่อยู่ของกระทิงที่มีชื่อเสียงที่เราไปดูกระทิงกัน
ซึ่งอันนี้เนี่ยให้ไม่ได้อยู่แล้ว
มันทั้งหมดเนี่ยให้ไม่ได้อยู่แล้วทั้งหมดเนี่ยให้ไม่ได้อยู่แล้วฮะแต่ทั้งหมดให้ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า ฮะ
นะครับถ้าเราไม่ดำเนินการตอนนี้เนี่ยผมกลัวว่าเขาแผงม้าจะไม่เหลืออะไรด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นต้องรีบดำเนินการ นะครับ
อืมเท่าที่ร้องเรียนมายังไงฮะคือชาวบ้านเขาเขาเห็นเลย
นี่คือภารกิจ คือเขาสงสัยว่ามีสิ่งก่อสร้างไปอยู่บนที่ที่ไม่น่าอยู่ได้ยังไงเช่นภูเขาสูงชันอยู่บนเนินเขาบนที่ลาดชันสูง
อืม
ที่คนทั่วไปไม่น่าอยู่กันได้และเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักอาศัยของคนรวยอย่างเงี้ยอยู่ได้ยังไง
ครับ อืม
กรมไม้ทำอะไรอยู่
ฮะ
กรมไม้ก็ต้องทำหน้าที่ของกรมไม้ไปการทำการตรวจพิสูจน์ให้เขาเพื่อสร้างหาความจริงให้ได้ปรากฏว่าเป็นอะไรอยู่ทุกวันนี้
เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่กำลังจะทำคือโฟกัสตรงนี้
โฟกัสตรงนี้อันดับแรกนะฮะ
อ่า
ต่อไปก็จะเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้แถวๆแดงๆของเรานี่ทั้งหมดนี่
อ่า
นะครับแต่ระดับไอ้แค่นี้ผมว่าเดือนสองเดือนนี้ก็คงก็พอสมควรนะฮะเพราะไม่มีหลายที่
สักกี่สักกี่กี่ร้อยไร่กี่พันไร่เท่าที่ดู
อืมเท่าที่ดูนะมีหลายประเภทนะประเภทว่ากันพื้นที่ไว้ยังไม่ทำอะไรปรับพื้นที่ทำรั้วล้อมรอบไว้ทำรั้ว
อ่าปรับพื้นที่ทำรั้ว
ปรับพื้นที่ล้อมรอบไว้สองประเภทมีบ้านอยู่เรียบร้อย
อ่า
สามเป็นรีสอร์ทเรียบร้อย
ฮะ
ฮะมันมีอยู่ทั้งหมดตั้งแต่ห้าไร่สิบไร่จนห้าสิบไร่ก็มีบางแปลง
อืม
นะครับทีนี้ปรากฏว่าก็มีคนอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง
ครับ
นะฮะเจ้าที่เราก็ไปตรวจสำรวจตรวจสอบดูนะฮะก็เป้าหมายหลักก็สักยี่สิบที่ที่เราจะเอาเป็นนำร่องก่อนยี่สิบแปลงก่อน
อืม
ยี่สิบแปลงนี่จะเอาชัดเจนคือแปลว่าเราจะไปถ่ายรูปมาเราจะเอาพิกัดมา
อืม
เราจะเอาพิกัดกับรูปถ่ายมาพอดลงในแผนที่ตรงนี้ให้เราเนี่ย
อืม
แล้วเราก็จะแปลภาพถ่ายย้อนหลังให้เลยตั้งแต่ปัจจุบันถึงอดีต
อืม
ภาพถ่ายเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นป่ามาก่อน
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นได้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ครบเราก็จะแจ้งความดำเนินคดีให้ข้อหาบุกรุกป่า
ขั้นตอนตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็คือทางผมทำแผนที่เรียบร้อยเสร็จแล้วก็รอภาคพื้นดินเอาพิกัดกับภาพถ่ายมาประกอบเพื่อแปลภาพถ่ายย้อนหลังเข้าแล้วครับตอนนี้เข้าไปแล้วเข้าไปชุดหนึ่งแล้วครับ
ภาคพื้นดินกำลังเข้า เข้าแล้ว คือเจ้าหน้าที่ก็ไปถ่ายภาพ
ครับ
วัดพิกัด
จับพิกัดรอบแปลงมานะอาจจะไม่อาจจะไม่เข้าแปลงเขาแต่อยู่รอบๆแปลงเขานี่แหละบางทีอาจจะเข้าหาบุกรุกเอาในกรณีเขามีล้อรั้วรอบขอบชิดแล้วก็
รอแปลงเลยนะ อ่า ฮะ
รอบๆนะอย่างน้อยยี่สิบเจ้า
ยี่สิบเจ้าพูดง่ายๆอ่า
นะอย่างน้อยที่เราคาดเป้าหมายไว้
ไปบอกให้รู้ว่าพิกัดอยู่ตรงไหนภาพถ่ายตอนนี้
ครับ เป็นยังไง
เป็นพื้นที่ราบเป็นบ้านรีสอร์ทเป็นบ้านพักตากอากาศ
ใช่ใช่ครับ ของ
เอาเป็นหลักฐาน
ใช่
เสร็จปุ๊บเอามาเทียบกับ
แปลภาพถ่ายทางอากาศมาแปลตีความภาพถ่ายอากาศ
ก็คือเอามาดูว่าที่ไปถ่ายทำพิกัดมามันอยู่จุดไหนในภาพถ่ายทางอากาศ
คือ อ่ามันอยู่จุดไหนในแผนที่แล้วสภาพเป็นยังไงตามภาพถ่าย
อ่า
ภาพถ่ายเขาถ่ายทุกปีเอ่อห้าปีครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมีสักเจ็ดแปดชั้น layer
ฮะ
แล้วก็แปลมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า
สุดท้ายมันจะบอกความเป็นมาของพื้นที่ว่าจากเป็นป่าแล้วมาเรื่อยๆจนกลายเป็นที่อยู่อาศัยได้ยังไง
อ่า
แล้วเราบอกว่าตรงไหนเราประกาศเขตป่าแต่ปีหนึ่งหกแสดงว่าหลังจากนั้นมันก็บุกรุกป่าตลอดทีนี้ก็ก็ต้องพิสูจน์แล้วว่าบุกรุกที่ป่า
ฮะ ฮะ ปีหนึ่งหก
อย่างน้อยนะฮะ
อ่า
หนึ่งหกแล้วประกาศป่าสงวนแล้วซึ่งถ้าอยู่หลังนั้นก็แสดงบุกรุกแล้วล่ะ
อ่าก็ดูปีหนึ่งหกเป็นตัวตั้ง
ห้าอย่างน้อยสุดปีหนึ่งหก
อ่า
แต่ถ้าบางคนบอกว่า อยู่ก่อนก็ต้องแปลย้อนหลังไปอีกนะฮะ
อ่าพอปกฎหมายป่าไม้มันต้องที่ดินเนี่ยสองสี่เก้าเจ็ดด้วยเลยนะ
นะฮะมันมีกฎหมายป่าไม้คุ้มครองป่าไม้อยู่ตอนนั้นก็มีอยู่ฮะสองสี่แปดสาม
เออ ฮะ สองสี่แปดสาม
ครับ แล้วก็มาพัฒนาเป็นป่าสงวนตรงสี่สองห้าศูนย์เจ็ด
อืม
แต่ตรงนี้ประกาศปีหนึ่งหก
ฮะ
นะฮะเราก็ต้องพูดถึงเป็นชั้นๆไป
อ่ะปีหนึ่งหก
ครับผม
เพราะฉะนั้นพอไปดูปุ๊บปีหนึ่งหกป่าเลย แต่วันนี้กลายเป็นสภาพอย่างนี้ก็ทำไง
ฮะเป็นป่า ก็ ก็ต้องแจ้งความบุกรุกป่า
อืม
บุกรุกที่ป่าถึงแม้เขาจะมีหลักฐานอะไรมาแสดงก็ต้องพิสูจน์การได้มาของหลักฐานตรงนั้นได้มาอย่างไง
ฮะ
ใครไปออกมาออกมาชอบได้ยังไงเพราะโดยกฎเกณฑ์โดยระเบียบแล้วมันออกไม่ได้ในที่ป่า
อ่า
นะฮะ
ท่านรู้ไหมของใคร
ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าของใครนะฮะเพราะยังไม่ปรากฏตัวเราก็ไม่ไปแสดงตัวแล้วไม่ไปสอบถามด้วยซ้ำไปของใครเราไปพิสูจน์ก่อนว่าเป็นอะไร
อืม คือชาวบ้านในพื้นที่เขาเขาพูดกันเอง
นะ ครับ ครับ
นี่ของเจ้านี้นี่ของเจ้านี้นี่ของเจ้านี้
ใช่ฮะ ครับไอ้นั่นคือชาวบ้านนะเขาพูดได้แต่ถ้าเราพูดเราโดนแน่เลยโดนข้อหาแรกคืออาจจะหมิ่นประมาทหรือให้ความเป็นเท็จอะไรก็ว่ากันไปนะ
คืออาจจะเป็นนอมินี
ใช่ก็ไม่แน่ใจตรงนั้นนะฮะเราจะพิสูจน์ให้วันที่เราไปแจ้งความวันนั้นแหละเขามาแสดงตัวใครแสดงตัววันนั้นแหละเป็นคนที่ต้องต้องว่าเป็นของใครคนนั้นต้องพิสูจน์ให้ได้
คืออันนี้เนี่ยข้อที่หนึ่งคือผิดนะฮะผิดในแง่ว่าดำเนินคดีอาญา
ผิดแน่นอนฮะถ้าบุกรุกที่ป่าผิดแน่นอนอาญา นะลุกที่ป่าแน่นอนครับอาญา
อาญา เพราะฉะนั้นใครใครเป็นคนบุกรุกก็ถูกดำเนินคดี
อาญานะโดนฟ้องคดีคดีอาญา
ดูตารางเวลาแล้วเป็นยังไงฮะท่านอธิบดี
พอถึงเวลาแจ้งความไม่มีปัญหาอะไรหลังจากแจ้งความแล้วขั้นตอนกระบวนการสอบสวนก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะพนักงานสอบสวนไปอัยการ
อ่า แต่หมายถึงว่าก่อนที่จะเดินไปที่ท่านอธิบดีบอกกับผมก่อนเข้ามาว่าถึงวันนั้นเดินไปที่หน้าแปลงเลย
ฮะ ฮะ
เอาเอกสารไปเลยบอกคุณบุกรุก
นะหลังกันหลังสิบสองสิงหาเนี่ยต้องมีได้บางส่วนและไม่ถึงยี่สิบแปลงก็สักห้าหกแปลงสิบแปลงมีแน่นอน
สิบสองสิงหาเป็นต้นไปเริ่ม
ใช่ฮะเริ่มแน่นอนฮะ
คือเอาหมายไปเลยอ่ะ
ไปเรื่อยๆ ก็ไปแจ้งข้อหาไปเลยว่าบุกรุกที่ป่าตามหลักฐานที่เราพิสูจน์ได้อย่างนี้
อ่า ฮะ
พนักงานสอบสวนไปแจ้งข้อหาเขาก็ไปรายงานตัวมีหน้าที่นะฮะก็คือขั้นตอนเป็นอย่างนั้น
ฮะ อ่า อันนี้ก็ดำเนินคดีตามขั้นตอน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ที่ดินน่ะที่ดินจะทำยังไงฮะคือเขาก็บอกว่าเขาสร้างแล้วเขาซื้อมาเขาอะไรยังไงนอกจากดำเนินคดีแล้วที่เนี่ยยึดคืนไหม
คือคือคืออย่างนี้ฮะ หลังจากที่เราไปแจ้งความเขาแล้วเนี่ยเขาต้องมีหน้าที่พิสูจน์ของเขาเขาอาจจะมีหลักฐานอะไรอยู่ในมือก็ได้
อืม อืม
เราก็ไม่แน่ใจเขาต้องไปให้พนักงานสอบสวนดู
ฮะ อืม
แล้วเราก็ต้องมาเปรียบเทียบกันแล้วก็ต้องฟ้องถึงขั้นอัยการท่านศาลศาลตัดสินเมื่อไหร่
ครับ
เพราะในแนวทางตัดสินของศาลจะมีสองประเด็นคือเรื่องของตัวบุคคล
อืม
ก็ลงโทษอาจจะจำคุกหรือปรับหรืออะไรก็ว่าไปในเรื่องของพื้นที่ก็ต้องคืนกรมป่าไม้มา
ครับ อืม
มีสิ่งก่อสร้างอยู่ต้องดำเนินการตามกฎหมายป่าไม้ป่าสงวนก็คือรื้อถอน คือเจ้าตัวรื้อถอนหรือใช่ป่าไม้รื้อถอนก็ได้แต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้ป่าไม้ดำเนินการ
อืม ฮะ
สุดท้ายที่ดินกลับคืนที่ของป่าไม้ตามกฎหมาย นะครับ
อ่ามั่นใจไหมเอาคืนได้
มั่นใจครับ
ท่านดูแล้วเนี่ยลักษณะ
<laughs> ดูแล้วมันหนีไม่ความจริงไม่พ้นหรอกครับ
คือ ไม่ได้เป็นไฟไหม้ฟางใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับเขาเป็นเจตนาเป็นความตั้งใจว่าอยากจะทำให้เป็นตัวอย่างหน่อยว่าใครก็ตามที่ทำผิดกฎหมายไม่ช้าก็เร็วต้องรับโทษตามกฎหมาย
อืม
แล้วก็จะไม่ได้ประโยชน์จากการทำผิดกฎหมายถ้าจะลงทุนไปร้อยล้านพันล้านท่านก็ไม่ได้คืนหรอกครับถ้าเสียมีแต่เสีย
ฮะ หรือคืน
หรือคือแน่นอนครับ
อ่าเห็นอธิบดีบอกว่าก็ใช้โมเดลแบบเขาใหญ่เที่ยงนั่นแหละ
ก็ทำนองเดียวกันฮะถ้าถ้าท่านยอมรับสภาพท่านยอมรับทุกอย่างก็คืนกรมไม้มาก็ทุกวันก็คืนแล้วนะฮะ
อืม อันนั้นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อันนี้คืนเลย
ฮะอันนี้คืนเลยถ้าไปสู้คืนเลย
ไม่ไปสู้เลยคืนเลยก็ก็ได้อีกแบบหนึ่ง
ครับคืนเลยก็ได้แบบหนึ่งถ้าสู้ก็ถึง
ถือถ้าจะสู้ก็ว่ากัน
ถึงขั้น ขั้นศาลถ้าสู้กันเรื่องศาลตัดสิน
อ่า
ครับ
คราวนี้มันมีบางมุมบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวจะกระทบการท่องเที่ยวไหมอะไรยังไงท่านอธิบดีเห็นยังไง
การท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยวนะเศรษฐกิจก็เห็นใจนะฮะแต่ว่าเราจะส่งเสริมคนผิดให้ให้ให้เจริญรุ่งเรืองไม่ได้หรอกครับ
อืม
เพราะการท่องเที่ยวบนความเดือดร้อนคนอื่นเขามันไม่คุ้ม
ฮะ
เงินที่ได้มากับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นไม่คุ้มกันเลย
อืม
นะอย่าเห็นแก่คนส่วนน้อยพวกนี้แล้วคนพวกนี้ถ้าถ้าทำได้คนอื่นก็ทำมั่งแล้วประเทศไทยจะอยู่ไม่ได้
อืม
ผมเกรงว่าจะเป็นตัวที่จะดูดให้คนที่ทำผิดมาทำผิดขึ้นเรื่อยๆและจะหมดไปและพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ตัวอย่างที่ไม่ดี
อืม ฮะ อืม
คนอื่นจะทำที่อื่นบ้าง
ฮะ
ซึ่งมันเป็นผลร้ายกับประเทศชาติมากเลย
อ่า
เพราะเราต้องทำตรงนี้ให้ได้ฮะ
ฮะ
นี่คือบทพิสูจน์ที่ว่า คนทำผิดจะไม่ได้ประโยชน์จากสิ่งที่ทำผิดไปนะฮะ
ท่านยืนยันว่ามันมีส่วนที่ทำให้น้ำท่วมใหญ่โคราช
แน่นอนครับแน่นอนถ้า
ปากช่องปักธงชัยปีที่แล้ว
ครับครับ
เพราะนี่คือป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดจุดหนึ่ง
ป่าต้นน้ำ ฮะป่าต้นน้ำป่าวังน้ำเขียวป่าต้นน้ำของลำพระเพลิง
อ่า
อีกฝั่งหนึ่งเขาใหญ่เนี่ยป่าต้นน้ำของลำลำตะคอง
อันนี้คือเขาใหญ่
นี่ลำตะคองนี่ลำลำพระเพลิงครับมันจะไหลลงไปเจอกันที่นครราชสีมา
ฮะ
แน่นอนครับ
นี่คืออุทยานเขาใหญ่นะ
ครับเขาใหญ่ครับนี่
ด้านโน้นคืออุทยาน
อันนี้ทับลานครับฝั่งนี้ทับลาน
ทับลานสองอุทยานแห่งชาติขนาบ
ครับ
ตรงกลางเป็นป่า
นี่เป็นป่า
อ่าตอนนี้ถามต่อไปอีกบางคนก็อาจจะบอกโอ้ยโล่งอก อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ไม่โดน
อ๋อไม่เหรอฮะ
อ่าบางคนบอกว่าอย่างนั้นเพราะนี่กรมป่าไม้ท่านบอกว่าโฟกัสตรงนี้ถูกไหมฮะ
เริ่มต้นฮะ
อ่าคือบุกรุกเลยพื้นที่โซนซีอนุรักษ์เลย
ใช่ฮะแถวนี้นี่เนี่ยโดนเห็นชัดนะฮะแถวนี้นี่ซีนี่นี่คือเขาแผงม้าที่เราขีดให้ดูเฉยแต่โซนซีจริงรอบๆนี่เลยครับ
โดนแน่ๆ ตั้งอยู่บนผาบนเขาเลยเนี่ยนะฮะ
นะโดนแน่ครับโดนแน่ขอ
อ่า บางคนดูปุ๊บโอ้อยู่ในพื้นที่สปกไม่โดน
ไม่ใช่แหละครับคือที่ที่สปกถ้าเราไปปรากฏพบเห็นสิ่งที่ผิดปกติเราจะแจ้งสปกให้ดำเนินการตามหน้าที่ตัวเองเพราะว่าที่ป่าสงวนตรงนี้ที่เรามอบสปกไปเพื่อจัดที่ทำกินเกษตรกรผู้ยากไร้ผู้ไม่มีที่ทำกินแต่ถ้าไปทำเป็นให้นายทุนให้บริษัทอยู่ต้องบอกสปกว่าดำเนินการเพื่อชอบไหม
อ่า ฮะ อืม หมายถึงว่ากรมป่าไม้
ผม ทางกรมไม้จะไปแจ้งสปกเองว่าดำเนินการชอบตามหน้าที่ท่านหรือยังขอให้ท่านตรวจสอบดูให้หน่อย ถ้าท่านยังยืนยันอยู่ก็คงจะมีหน่วยงานอื่นตรวจสอบให้ท่านนะฮะมันก็เป็นขั้นเป็นตอนอยู่นะฮะแล้วถ้าสำคัญสุดถ้าสปกดันไปออกที่ป่าแดงๆเนี่ยผมจะแจ้งความเองว่าสปกออกโดยไม่ชอบ
อ่า อืม อ่า อ่า
นะ นี่คือขั้นตอนของมันฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ยกให้สปก.ไปแล้วกรมป่าไม้ในฐานะเจ้าของพื้นที่เก่าก็จะตรวจสอบ
นะ ครับ ก็ดูให้ครับแล้วก็
แล้วก็ให้ข้อมูลว่า
ใช่
นี่ไม่ใช่ทำการเกษตรแล้วมั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
นี่มันบ้านพักตากอากาศแล้วมั้งอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะ
ฮะ ฮะแล้วออกมาแล้วกำกับดูแลยังไงชอบไม่ชอบยังไงช่วยดูให้หน่อย
อ่า
นะเขาก็คงมีหน้าที่ตรวจสอบอยู่ครับ
อ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องจู่ๆการเมืองเปลี่ยนเข้ามาทำอะไรยังไง
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นเรื่องมันผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขามาโยงการเมือง <laughs> ไม่ใช่เลย
อืมอืม
เพราะเป็นภาระพอดีของเราฮะ
ฮะคราวนี้มีที่ต่อไปไหมฮะจากเมืองกาญ
อ๋อ
มาที่วังน้ำเขียว
ครับ
ภายในเดือนสองเดือนก็ได้จะเห็นหน้าเห็นหลังเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถูกไหมฮะสิบสองสิงหาเป็นต้นไปเริ่มเริ่มดำเนินคดีเนี่ย
ครับ ฮะ ครับครับ
หลังจากนั้น
ก็แน่นอนฮะคือโมเดลนี้ก็เราจะไปดำเนินการในที่อื่นต้องบอกว่าพื้นที่อย่างนี้และประเทศไทยมีอีกเยอะพอสมควรที่เสี่ยงฮะเสี่ยงเรื่องแรกการเกษตรก็จะเห็นได้จากแถวพิษณุโลกนครไทย
อืม ครับ
ถ้าเสี่ยงแบบนี้ในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่รีสอร์ทก็เขาค้อ
เขาค้อ
นะเชียงใหม่ นี่ก็ลักษณะเดียวกันซึ่งเราต้องเอาโมเดลนี้ไปดำเนินการ
อืม ฮะ อืม
ต้องเป็นเป็นเป็นวาระวาระไปนะ
ฮะ
สุดท้ายก็จะไปทุกที่อ่ะเชียงใหม่เชียงรายน่านต้องไปหมดนะฮะ
อ่า
เราต้อง
แต่ก็จะทำเป็นจุดๆไป
ใช่ครับ
กำลังไม่พอแล้วครับ
อ๋อนี่วิธีการดำเนินงานเราชุดภารกิจไปประมาณสักเดือนสองเดือนเสร็จแล้วก็ส่งมอบภารกิจให้พื้นที่ดำเนินการต่อแล้วจากชุดภารกิจไปต่อไปเรื่อยๆแล้วเราสนที่กำลังกับทหารตำรวจในพื้นที่ด้วยปกครองด้วยนะฮะ
อืม อืม ฮะ
คือเราจะเอาคนนอกพื้นที่ไปดำเนินการในในเชิงรุกแล้วก็ที่เหลือพอเข้าที่เข้าทางก็ส่งพื้นที่ดำเนินการต่อแล้วก็เดินทางต่อไปเรื่อยฮะ
อ๋อไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ไม่ใช่ครับ
โดยเฉพาะกิจเป็นเจ้าหน้าที่นอกพื้นที่เข้าไปตุ้ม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 เสร็จปุ๊บส่งมอบ
ฮะไปเลยฮะ ครับ เรียบร้อยฮะ
อ่ะ
ที่เหลือให้ติดตาม
ผมไม่ถามไม่ได้สั้นนิดเดียว
ควบคุม ฮะ
แล้วที่ผ่านมาทำไมมันปล่อยให้มันขึ้นไปอยู่อย่างนี้เต็มหมดอ่ะ
ก็นั่นนี่ฮะ <laughs> พอดีผมเพิ่งเป็นอธิบดีกรมไม้ช้าไปหน่อยนึงก็เลยก็เลยอาจจะมีความจำกัดของเขาด้วยว่าด้วยกำลังคนน้อยงบประมาณน้อยหรือว่ามีภารกิจอื่นต้องทำมากมายผมก็ไม่แน่ใจว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะ
ฮะ
ก็ก็พอดีผมมาผมก็คิดดูแล้วมันถ้าจะปล่อยไปเรื่อยคงจะไปเรื่อยอ่ะคงไม่ไหวแล้วล่ะก็ต้องเอา
อืม อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ต้องทำตามหน้าที่ฮะ
ไม่กลัวเหรอฮะ
เรื่องกลัวคงไม่ครับเพราะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะฮะเราทำสิ่งที่ถูกต้องคงไม่ไปรังแกใครหรือไปไปว่าใครนะฮะ
เอาละเพราะฉะนั้นผมฟังดูภายในสองเดือนนี้ก็จะได้เห็นชัดเจนพอสมควร
เห็นหน้าเห็นหลังครับเห็นหน้าเห็นหลังแน่นอนครับผมครับ
นะฮะ ขอบคุณข้าวทิศดีฮะที่มาเล่าให้ฟังวันนี้นะฮะกรมป่าไม้กับวังน้ำเขียวครับและนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดี
นะครับขอบคุณท่านสุริยะครับครับขอบคุณมากครับ